โอ้นกไงนกไงสวัสดีทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับมิสเตอร์บุดฮาหล่แนวกินเนาะวันนี้แมนจะพาทุกคนไปงามกับกับนกซึ่งห่าใส่ไปมู่้านแล้วมันนี้แมนจะพากันไปงามมาเดียวมาลุนเบิรงว่าสีไดบ่หรือว่าสีบ่าย้ตัวเนาะเอามาเรืยบ่มาไปเบิรงน้ำกันนะ มันลุนเบิง่งรังกันไปเลยลังทับอิดเนาะว่าสิด้บ่ได้ยุกฉยยุเฉยยุโอ้แต่หมดต่อหมดหมดกินหมดแล้วหมดต่อหมดโอ้หมดกินตัว เป็นกินอยู่บ่อหนิจิได้กินอยู่บ่อ่นี่หาหลอดแนวกินเอ้าใส่เป็นคืนเอ้าวเตมทำอิดจิเป็นกินอยู่บ่อหนิไปไปรุ่นเบื้องล่างต่อไปเอาหลังที่สองบุถึก ดูนเมึงลังที่3โอ้โอ้เสียกนี่ขาดละลละละลังที่3ก็เลยบริติเต็มผ่านไปสามลังได้นิ่งเตรมลังที่3ม,มันมัน เสียกทัดเสียกดึงขาดก็เลยลันละก็เลยเป็นเหตุบาดเจ็มก็เลยบาดลุนไปลุนเบิ้งลังต่อไปลังทีสี 4. มาลุนเบิ้งลังทีสี 4, น้ำกันว่าสิมานบ่สีได้ดเดียวบ่ลังทีสี 4, ลังทีสี 4. โอ้นกไงนกไงนี man, man ่มันมานมันมานลางทีสีโอ้นกไงอยู่นี่เต็มกำเลยมันมานมันมานเอ้าเต็มไงไปลุยบือลังต่อไป มาลุนบ่งนรงกันหลังที่ห้าลังที่ห้านั่นเห็นบอกขาวๆเห็นนอนอยู่เดือนนั่นเลยเอาได้แต้ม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 มันมานหาเราแนวกิน อ้าวอีกหนึ่งเต้มไปเบื้องล่างต่อไปมาลุืเ่เบื้องล่างที่หกวาสีแดงแต้มอี่บอา,านมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วหาหลอดแนวกินนะอีกหนึ่งเต้ม มามาลุ้นเบิ่งลังที่7นํากันว่าสิมีแตม้แตมอีกบ่โอ้ลังที่7บ่มีแตม้มแต่ก็บ,บ่เป็นหยังยังมีเนาะอันนี้ลังที่7ไปลุ้นเบิ่งลังต่อไปยามมา7ลังก็พอมีแต้มอยู่เนาะ เราจะยามลังต่อไปแล้วแต้มคอยมาสรุปน้ำลังเนาะไปเบิ่งรังต่อไปลังที่แปดเอามีแต้มอยู่นี่ลังที่แปดนี่มันมันลังที่แปดลังที่แปดไปต่อไปเบิ่งได้ลุนไปนำกันเลย ลังที่เก้าลังที่เก้าได้แต้มอีกแล้วลังที่เก้าหมดตอมะนะ่อหมดอ่ะที่สิบฮะอ่าสิบห้าก็มีแต้มเด้อ ิบมีหนึ่งเตีมมัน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 ไเปเบิ้งหลังต่อไปอีกมาลุ่นเบิ้งนํากันหลังที่16บหกสิบหกสิบหกโอ้สิบหมีแต้มอีกแล้วสิบหกบมมีแต้ม ไปยังอีกสองลังลุนบึงว่าสีได้แต้มอีกบ่ฮะลุนอีกลังหนึ่งนะลุนอีกลังที่สิบเจ็ดวาสีมีแต้มบ่สิบเจ็ดกบ่มีแต้มไปบึงลังสุดท้าย มาเบิ่งล่างสุดท้ายว่าสิมีแต้มบ่เดี๋ยวล่วลางสุดท้ายก็บ,บ่มีแต้มคือเก่าประมาณมาเทว่าการยามกลับแม่นเมื่อสิบแปดลัง ก็พอมานอยู่ไฟหนึง่งบรายมาเขามาหนักบ,บึงเตียมว่าจะได้จ้กตัวพอมีเตียมพอมีเตียมมีสองสี่หกเจ็ดเตียมเนาะเนาะพอมานอยู่ สรุปเตีมเฮาได้อยู่เจเตีมใส่ปะปิมุว้านมายามุนีได้เจ็เตียมเนาะกับพ่อมาเดียเอาะสันือว่าคลิปนี้ก็มีจะนีนนะ้เนาะและอย่าลืมกดติดตามพันเดอเพื่อเป็นกำใจให้เห็ดคลิปต่อไปให้มีคลิปลงเรื่อยๆเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เบิรงได้ลุ่นไปน้วกัน เกี่ยวกับวิธีชีวิตหาเลาะหากินแบบบ้านๆนี่แหลนะเนาะแต่อย่าลืมเด้อกดติดตามช่องมิสเตอร์บุดหาลเลาะแนวกินเอาขอบใจขอบใจ